สาธุ ลำดับนี้ขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟังการปรารภธรรมโดยท่านพระอาจารย์วรินทร์ ประกาศรัตโน รองเจ้าวาดแห่งอาจารย์และเป็นผู้อำนวยการของคลินิกอาจารย์วิดีโอขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีคุณรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในพิธีของการบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนที่ห้า โดยมีคุณนิพนธ์ เสียงจันทร์ จากกลุ่มพญาเต่าเรือน จังหวัดระยองได้มาเป็นเจ้าภาพ เพราะว่ามีความคุ้นเคยมีความศรัทธาต่อหลวงปู่ พระมหาทองพูนเขมเปโมเจ้าคณะปฏิบัติธรรมถ้ำจำปาทอง ซึ่งก็ได้เดินทางมาไกล มา สักการะ ในพิธีบำเพ็ญกุศลหลวงปู่ที่วัดแก่งกระจานแห่งนี้ ตลอดถึงญาติโยมซึ่งเป็นญาติญาติครอบครัวจันนาค ซึ่งก็มีมากมายหลายคนหลายท่าน ญาติโยมชาวแก่งกระจานทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ได้ มาในพิธีบำเพ็ญกุศลหลวงปู่ ในค่ำคืนที่ห้านี้ที่วัดแก่งกระจาน ซึ่งก็ก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะได้ฟังพระสงฆ์สวดอภิธรรม ซึ่งเป็นธรรมเนียมของการบำเพ็ญกุศล แต่ว่าแก่งกระจานก็มีธรรมเนียมอย่างหนึ่งก็คือการปรารภธรรม ทุกค่ำคืนทุกศพไม่ว่าจะเป็นยากดีมีจน ที่มาบำเพ็ญกุศลที่วัดแก่งกระจานก็จะมีการ หมุนเวียนพระสงฆ์ปรารภธรรมให้ธรรมะ กับญาติโยมสาธุชนประมาณยี่สิบนาที แล้วพระสวดไปตามก็แค่จบเดียวเวลาก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าญาติโยมที่มาก็ได้ปัญญา ได้ปัญญาทางธรรมที่พระสงฆ์ได้มาปรารภธรรม ซึ่งก็ ในการมีธรรมเนียมอย่างนี้เนี่ยก็มีญาติโยมหลายคนหลายท่าน สามารถที่จะเข้าใจ ในหลักธรรมคำสั่งสอน พิธีธรรม อะไรต่างๆมากมายนำไปปรับใช้ ในการพัฒนาชีวิต มากขึ้น นอกนั้นนะก็มีการบันทึกเสียงเพื่อเปิดที่คลื่นวิทยุแก่งกระจานเรดิโอ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นสถานีวิทยุธรรมะ หนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบุรีตั้งอยู่บนวัดแก่งกระจานนั่นเองในยามเช้าๆรายการธรรมะรับอรุณ นอกนั้นก็มีเสียงธรรมจากครูบาอาจารย์มากมาย ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่เราได้มา ในพิธีบำเพ็ญกุศลหลวงปู่พระมหาทองพูนเขมเปโม เพราะว่าเรามีความศรัทธา ในวัดปฏิปทาของท่าน ซึ่งท่านก็เป็นพระสงฆ์ที่เป็นนักปฏิบัติ ได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ หลายหลายองค์หลายรูป แล้วก็ท่านก็ มักจะจาริกไป จำพรรษาหรือว่าไปพักปฏิบัติธรรม ในตามถ้ำต่างๆเรียกว่าได้บำเพ็ญสมณธรรม คือธรรมของพระที่พึงประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นการที่พระสงฆ์ได้บวชแล้วเนี่ย ตามหลัก ในโบราณโบราณที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมักจะถามอุปัชฌาย์ว่า ธุระในศาสนาเนี่ยมีกี่อย่าง อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ก็มักก็จะบอกว่าธุระในศาสนานี้มีสองอย่าง ก็คือคันถธุระการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม แล้วก็วิปัสสนาธุระคือการ เจริญสมาธิวิปัสสนา บางองค์บางท่านบางรูปที่มีกำลังสติปัญญาสมองดี ก็จะสืบศาสนาด้วยการเรียนพระปริยัติธรรมนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก ไปถึงมหาปริญญาแล้วก็อภิธรรม แต่ว่าบางรูปบางองค์ที่อาจจะชรา หรือว่าบางรูปบางองค์ที่มีบารมีเก่าฝ่ายในเรื่องของการปฏิบัติ นะก็มักจะเลือกเอาวิปัสสนาธุระ ก็คือการที่จะมุ่งชำระจิตของตนให้สะอาดสว่างสงบแต่ถ่ายเดียว ฉะนั้น การที่ ได้บำเพ็ญอย่างนั้นเนี่ยท่านเรียกว่าบำเพ็ญสมณธรรม แปลว่าธรรมของพระของสมณะของผู้สงบ ฉะนั้นคำว่าสมณะนี่แปลว่าผู้สงบ จะจะจะสงบได้อย่างไรก็ต้องมีสมณธรรม ก็ต้องบำเพ็ญธรรมะของผู้สงบ นะก็คือไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา เราท่านทั้งหลายเนี่ยก็จะบำเพ็ญในบุญญสิกขา บุญญสิกขานั้นก็มีทานศีลก็ภาวนา แต่ก็จะหนักในเรื่องของทานเนี่ยเป็นปฐม แล้วถ้าหากว่าใครมีความศรัทธามีบารมีเก่ามาก ก็จะเข้าสู่ด้านในของศาสนาคือ ศีลแล้วก็ภาวนา คนไทยหลายคนส่วนมากก็จะติดในพิธีใน ทานเป็นส่วนมาก แต่ว่าฝรั่งมังค่าผู้ที่มีปัญญาเนี่ยเข้ามาศึกษาในพุทธศาสนา ก็จะผ่านเรื่องทานไปสู่ศีลไปสู่การเจริญภาวนา เรียกว่าไปกินเนื้อในของมังคุดนะไม่สนใจเปลือกมังคุดเท่าไหร่แต่ว่าก็ ไปกินเนื้อในก็คือเมล็ดของมังคุดก็คือการ รักษาศีลนะเพื่อที่จะให้เป็นสภาพแวดล้อมแก่การเจริญสมาธิภาวนา และท่านก็มีความศรัทธามากมายจากผลของการปฏิบัติเรียกว่า ธรรมานุธรรมปฏิปติ ไม่ว่าจะเป็นเช่นท่านทยสาโรที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีแล้วก็พระฝรั่ง หลายองค์หลายรูป ท่านนั้นเมื่อไปสู่ของการ รักษาศีลอย่างเข้มงวด กายใจของท่านก็จะสงบกายวาจาท่านก็สงบ พอสงบแล้วก็ไปสู่การเจริญภาวนาก็ยิ่งดื่มด่ำในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเห็นจริงเห็น จังมากขึ้นเป็นอาการิโกเป็นเอหิปัสสิโกเป็นโอปนยิโก ได้มากขึ้น เหล่านี้ก็ยิ่งทำให้ท่านศรัทธา มากมายแล้วก็ ดิ่งไปสู่การปฏิบัติ ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกท่านเนี่ยถ้าหากว่าเรา ใช้เวลาของการที่การเป็นมนุษย์นะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบกับพระพุทธศาสนาเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะเข้าสู่ด้านในของศาสนาก็คือการที่ เข้าสู่การรักษาศีล ศีลห้าอย่างเข้มงวด นะเข้าสู่การเจริญภาวนาการสวดมนต์อย่างเข้มงวดเนี่ย เราก็จะไปสู่ในเส้นทางของพระสงฆ์ที่ท่านเจริญสมณธรรมที่เป็นไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา พระสงฆ์นั้นเมื่อท่านบวชแล้วเนี่ยเรื่องของทานท่านก็ไม่ได้บำเพ็ญเท่าไหร่ เพราะว่าท่านมุ่งสู่เรื่องของไตรสิกขาคือศีลรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด รักษาศีลปฏิโมกข์สังวรอะไรต่างๆให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นพื้นฐานของการเข้าสู่การ เจริญสมาธิ พอสมาธิดีแล้วก็เข้าสู่การเจริญวิปัสสนาตามลำดับ ก็จะเกิดมรรคสมังคี ฉะนั้นเหล่านี้ก็คือมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งระหว่างบุญญสิกขาของฆราวาสญาติโยมก็คือทานศีลภาวนา กับไตรสิกขาของพระสงฆ์ก็คือศีลสมาธิปัญญา ทีนี้ที่มายกมาพูดตรงนี้คือว่าหลวงปู่พระมหาทองพูนเขมเปโม ท่านเป็นพระสงฆ์ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติฉะนั้นก็ ไปตามหลักของไตรสิกขาคือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา แล้วก็บอกกับญาติโยมทุกท่านว่าเราเป็นผู้ศรัทธา ในหลวงปู่ เราก็ควรที่จะนำธรรมะคำสั่งสอน ซึ่ง สมกันดีกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติแม้ว่า เราจะทำทาน ต่างๆมากมายแต่ว่าเราควรที่จะเลื่อนชั้นตัวเองเข้าสู่ศีล เข้าสู่ ภาวนา ก็สมกับที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในโอวาทปาติโมกข์คือสัพพปาปัสสะการนัง ไม่ทำบาปทุกอย่างกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตให้บริสุทธิ์เราจะเห็นว่าใน โอวาทปาติโมกข์นั้น เน้นเรื่องศีลก็คือการละบาป นะไม่ได้พูดเรื่องทานแต่ว่าเน้นเรื่องการละบาปพอการละบาปคือการรักษาศีล พอรักษาศีลไม่ทำบาปทั้งทุกอย่างแล้วก็ทำความดี ซึ่งการทำความดีนั้นก็มีมากมาย ในบุญกิริยาวัตถุสิบประการเพื่อนำไปสู่สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ ฉะนั้นในส่วนของการที่ท่านบำเพ็ญสมณธรรมนั้น จึงเป็นเนื้อนาบุญเป็นบ่อแห่งศรัทธาของเราท่านทั้งหลาย ทีนี้เมื่อเรามาในงานบำเพ็ญกุศลในงานศพเนี่ยท่านทั้งหลาย เราก็จะสามารถที่จะเข้าใจธรรมะก็คือเราได้กราบที่สรีระ เรือนร่างของหลวงปู่ เราก็ตระหนักถึงว่าโอ้ท่านได้ถึงแก่มรณภาพแล้ว พระสงฆ์นั้นไม่มีวันตาย แต่ก็มรณภาพได้ เหมือนกับเราท่านทั้งหลายเราไม่ใช้คำว่ามรณภาพเราเพียงจะใช้คำว่าชาตะแล้วก็มรณะ แต่ว่าพระสงฆ์นั้น แม้ว่าจะไม่ได้ใช้คำว่าตายท่านก็มรณภาพ ฉะนั้นนี่คือเรื่องธรรมดาทั่วไปเรียกว่าเป็น ธรรมดาของสังขารทั้งหลาย ทีนี้เมื่อเราได้ตระหนักอย่างนี้เนี่ยเราก็ พิจารณาถึง ธรรมะต่างๆที่เราจะนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เจริญในบุญญาสิกขา ในศีลในภาวนาหรือว่าในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา มีปริศนาธรรมหนึ่งที่โบราณโบราณได้พูดไว้นะโยมก็คงจะเคยได้ยินกันหลายๆที่ ที่ท่านได้กล่าวบอกว่าเป็นปริศนาธรรมในงานศพก็คือ อะไรเอ่ย สี่คนหาม สามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนนำไป ถ้าหากว่าเราพิจารณาแล้วก็น้อมสู่ใจเรา เราเห็นจริงเห็นแจ้งเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจ สมณธรรมทำให้เราเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้มากขึ้น คำว่าสี่คนหามนี่คืออะไร ก็คือชีวิตของเราทุกคนนั้น ต้องถูกหามด้วยสี่อย่างนี้เรียกว่า ธาตุสี่ ธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟนั้นถ้ามันสมดุล ในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะไม่วิปริตแปรปรวน มันก็จะสงบร่างกายเราก็จะดี มันก็ทำให้จิตใจของเราดีไปด้วยนะ ถ้าดินมีลักษณะเข้มแข็งในร่างกายของเราก็คือเกสาโลมานาขาตันตาตะโจ มังสังนหาโรอาติอติมิชังเหล่านี้เป็นต้นนี่คือธาตุดิน ฉะนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งธาตุหนึ่งที่แบก ร่างกายของเราไว้ ประการที่สองคือธาตุน้ำก็คือสิ่งที่เอิบอาบ ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำตาน้ำเลือดน้ำหนองอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็คือธาตุน้ำที่แบกร่างกายของเราไว้ ลมลมที่พัดไปขึ้นไปข้างบนลมที่พัดลงมาข้างล่าง ลมในกระเพาะลมในลำไส้แม้กระทั่งลมปราณ ในเลือดในประสาทต่างๆเหล่านี้ก็เป็นธาตุลม ก็แบก ร่างกายของเราแบกชีวิตของเราไว้สุดท้ายธาตุไฟ ก็คือไฟที่ยังกายของเราให้อบอุ่นไฟที่เผาอาหาร อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นความอุ่นเป็นธาตุไฟที่แบกชีวิตแบกร่างกายของเราไว้ถ้าหากว่าเขาสมดุล เขาอยู่อย่างสมดุลเนี่ยเราก็จะมีร่างกายมีชีวิตที่มีความสุขมีความสงบมีความสบาย จะลุกยืนเดินนั่งนอนอะไรก็ตามแต่เราก็จะมีความสบายเพราะว่า ธาตุสี่นั้นสมดุล ฉะนั้นเนี่ยก็คือธาตุสี่แบกร่างกายของเราไว้แบกชีวิตของเราไว้ แต่ว่ามันก็จะแปรปรวนไปในวาระโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราป่วยไข้เจ็บไข้ได้ป่วยเฒ่าชราแก่ชรา ธาตุทั้งสี่ก็จะวิปริตแปรปรวนไป แต่ว่าถ้าผู้ที่เข้าใจธรรมะแล้วเนี่ยเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีปัญญาทางธรรม ก็จะเห็นความแปรปรวนของธาตุเหล่านี้ว่าอ๋อมันมันแปรปรวนไปตามสภาวะก็ดูแลเยียวยากันไป ตามสถานการณ์ตามสภาวะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็กินยา นะเราก็ไม่กินอาหารอะไรต่างๆที่ทำให้ธาตุของเรานั้นมันไม่สมดุลมันวิปริตแปรปรวนไป แต่ถ้าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย คนธรรมดาทั่วไปนั้นเมื่อ เมื่อ ธาตุสี่มาแบก มาแบกชีวิตของเรา แต่เราด้วยความยึดมั่นถือมั่นเราก็จะไปแบกธาตุสี่อีก ต่างคนต่างแบกเป็นเดอะแบก เดอะแบกก็คือแบกธาตุสี่ เวลาธาตุสี่มันแปรปรวนก็ทุกข์มันสะเทือนถึงใจ เวลาธาตุสี่มันแปรปรวนไม่ว่าจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็แล้วแต่ เราก็ทุกข์เราก็สะเทือนถึงใจใจของเราก็ทุกข์ ใจของเราก็เร่าร้อน วิตกกังวลอะไรต่างๆฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเราธาตุสี่แบกเรา แล้วเราก็ไปแบกธาตุสี่ต่อมันก็เลยทุกข์ แต่ถ้าคนที่เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจะไม่แบกธาตุสี่ ก็ดูไปตามสภาวะดูแลรักษากันไปนี่คือ เขาเรียกว่าสี่คนหามนะถ้าอธิบายไปก็เยอะ สี่คนหามแล้วสามคนแห่นี่คืออะไรคือแห่แหนเราไป เรา ลองสมมติตัวเองเป็นคนที่นั่งอยู่บนแคร่อยู่ นะคนที่นั่งอยู่บนแคร่เรานั่งอยู่บนแคร่แล้วก็มีสี่คนหามแคร่หามแคร่หามเตียงเราไปเนี่ย นะสี่คนหามไปแล้วทำให้มันไปดีมันสมดุลแล้วก็มีสามคนอยู่ข้างหน้าแห่แหนเราไป บางครั้งไอ้คนแห่สามคนนั้นอ่ะ มันก็กลับมาหาไอ้ไอ้คนหามมันมาเย้ามาแย่มาแห่มาทำให้ เราเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุข นะชีวิตไม่เป็นสุขไอ้สามคนแห่นี่คืออะไรก็คือ ความโลภความโกรธความหลง นี่มันแห่มันเชิด มันเชิดให้เราเนี่ยมันไม่ปกติมันไม่ไม่สมบูรณ์ บางครั้งที่เราโลภมากมันก็เกิดอาการโลภโมโทสันอภิชฌาวิสมะโลภะก็คือมีความโลภลุ่มลุ่มดอนดอนโลภจะเอาตลอดเวลาทั้งทางตรงก็จะเอาทางลุ่มทางต่ำก็จะเอา เรียกว่านี่คือความหมายคำว่าอภิชฌาวิสมะโลภะ คือโลภลุ่มลุ่มดอนดอนในความหมายคือว่าทางลุ่มก็จะไป ทาง ทางดอนก็จะไป เหมือนกับใครบางคนที่ว่าต้องการจะเอาอะไรสักอย่างเนี่ยไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาคือเอาทุกทางขอให้ฉันได้ไว้ก่อนนี่คือความโลภมันนำหน้าเพราะว่าตัวเองเป็นเปรตมีความหิวกระหายเหมือนกับคนโบราณก็บอกว่าเปรตนั้นจะท้องใหญ่ ท้องใหญ่ปากนิดเดียวนะท้องใหญ่ปากนิดเดียวก็คือมี แต่ความโลภจะเอามันก็มันก็มันก็แห่เรา แห่เราไม่ปกติสุขอยากจะได้ของคนนั้นอยากจะได้ของคนนี้อยากจะได้ลูกคนนั้นเมียคนนี้อะไรก็แล้วแต่มันก็ทำให้ มีอาการเหมือนกับที่ เทวดาองค์หนึ่งได้เห็นนางฟ้าที่ทำบุญมากมายไปเกิด บอกกับพระอินทร์ว่าข้าพเจ้าเห็นนางฟ้าคนนี้ตาโปนเหมือนตาปูเลยก็เรียกว่ามีความอยากมีความอยากอย่างมากนี่ก็เรียกว่าโดนแห่ โดนเชิดด้วยความโลภแม้กระทั่งความโกรธก็เฉกเช่นเดียวกัน ความโกรธก็เชิดให้เรามันก็เห็นชัดเจนคนที่โกรธเนี่ย ธรรมดาดีดีนี่แหละนะไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นป สี่เวลาโกรธขึ้นมาก็โง่พอๆกันที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ พอความโกรธมันเชิดมันก็เหมือนยักษ์ถ้าเราดูหนังตะลุงก็จะเห็นว่า นะคนเชิดหนังตะลุงเวลายักษ์มันออกจากเวทีมันไม่ปกติสุขหรอกเต้นแรงเต้นกา นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีคนเชิดหนังตะลุงก็เชิดอยู่ให้ยักษ์มันออกอากัปกิริยาอย่างนี้เพราะว่ายักษ์นั้นเป็นเจ้าของโทสะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยปกติสุขดีนะเป็นพระก็ดี เอ่อเป็นผู้มีศีลก็ดีเป็นอะไรก็ดีแต่ว่าเมื่อโกรธขึ้นมามันก็เชิดนะทำให้กลายเป็นยักษ์เป็นมารได้เหมือนกันนี่มันก็เชิด นะประการที่สามก็คือความหลงความหลงนี่ก็คืออาการที่มันมัวเมามัวเมาก็ทำให้มันก็เป็นการใส่ไฟให้โลภมากขึ้นใส่ไฟให้โกรธมากขึ้นก็เชิดนี่คือสามคนแห่ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการถ้าเราเข้าใจธรรมะเรามีชีวิตที่เป็นปกติสุขแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยที่เป็นอกุศลมูลเรียกว่ารากเหง้าของอกุศลมาเชิดเรา แต่เราก็จะเปลี่ยนไปสู่กุศลมูลก็คืออโรภะไม่โลภด้วยการให้ทานด้วยการทำความดีแล้วก็อโทสะคือไม่โกรธมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็อโมหะก็คือไม่หลง เราก็จะไม่ถูกเชิด เนี่ยเขาเรียกว่าสามคนแท้หนึ่งคนนั้นแค่คือตัวเราท่านทั้งหลายก็คือจิตของเรา จิตของเราที่ถูกเชิดด้วยความโลภความโกรธความหลง นะ ฉะนั้นจิตของเราอยู่ในร่างกายของเราที่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟที่เขา ที่เขาแบกเรา เราถ้าจิตที่มีปัญญาเราก็จะไม่กลับไปแบกดินน้ำลมไฟ จิตของเราถ้ามีปัญญาถ้าเข้าใจธรรมะมีสมณธรรม มีธรรมะที่เราได้ฟังแล้วไปปรับใช้ในการประพฤติปฏิบัติเราก็จะไม่ถูกเชิดด้วยความโลภไม่ถูกเชิดด้วยความโกรธไม่ถูกเชิดด้วยความหลง นี่คือสามคนแห่ หนึ่งคนนั่นแค่คือตัวเราสุดท้ายคือสองคนนำไป คำว่าสองคนนำไปนี่คืออะไรก็คือ บุญและก็บาป ไม่ว่าเราจะถูก แบกด้วยดินน้ำลมไฟแค่ไหนอย่างไรไม่ว่าเราจะถูกเชิดด้วยความโลภความโกรธแค่แค่ไหนอย่างไรสุดท้ายเราก็จะมีแค่สองคนที่นำเราไปคือบุญกับบาป บุญกับบาปที่นำเราไปแล้วทั้งสองนั้นก็นำไปในทิศทางที่ตัวเองเห็นว่าดีที่สุด บุญก็จะพาไปทางที่ดีที่สุดของตัวเองคือไปสู่สุคติ ไปสู่ปรโลกที่เป็นสุคติ ส่วนบาปเขาก็พาไปของเขาเอง นะเหมือนธรรมชาติของพระกับธรรมชาติของมารก็แตกต่างกันมารก็ก็พาไปทางหนึ่ง พระก็พาไปทางหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา สั่งสม บุญกุศลเยอะๆนะทานศีลภาวนาหรือว่าไตรสิกขาก็จะก่อเป็นบุญเป็นบารมีก็กลายเป็นแสงสว่างกลายเป็นกัลยาณมิตรนะกลายเป็นผู้นำนำเราไปสู่ที่ดีๆที่สะอาดสว่างสงบ แต่ถ้าหากว่าด้วยความโลภโมโทสัน ด้วยความไม่รู้ธรรมะไม่นำธรรมะมาปฏิบัติเนี่ยก็จะทำให้ก่อเกิดเป็นการกระทำที่เป็นกรรมหรือว่าเป็นบาป เป็นความชั่ว ก็จะพาเราไปอีกทางหนึ่ง นี่คือความหมายของการว่าสองคนนำไปฉะนั้น เราท่านทั้งหลายเวลาเรามา ในงานบำเพ็ญกุศลเนี่ย ซึ่งคนเก่าๆเขาก็จะพูดถึง ปริศนาธรรมอีกอะไรต่างๆมากมายแต่ปริศนาธรรมหนึ่งที่ เรานำไปขบคิดพิจารณาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นความจริงในธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ คือเรื่องราวของสี่คนหาม สามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่แล้วก็สองคนนำไปสี่คนหามก็คือดินน้ำลมไฟมันหามเรา เราก็อยากหมุนวนกลับไปหามมันก็แล้วกันไม่งั้นจะทุกข์เจียนตาย สามคนแห่ก็คือความโลภความโกรธความหลงที่มันแห่แหนเรา เราก็อย่าให้มันแห่มากเกินไปเพราะว่าจะแห่มากเกินไปจะพาเราไปทำบาปทำกรรม หนึ่งคนนั่งแค่คือตัวเราพยายามสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีเยอะๆเพื่อให้สองคนนำไปนั้นเหลือแต่เพียงแค่บุญ เหลือแต่เพียงแค่ความดีแล้วก็บารมีที่จะพาเราไปสู่ทิศทางที่สะอาดสว่างสงบนั่นเอง ฉะนั้นอนุโมทนาบุญกับญาติโยมซึ่งเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้คุณโยมนิคุณโยมนิพนธ์เสงจันทร์แล้วก็ กลุ่มพญาเต่าเรือนจังหวัดระยองตลอดถึงญาติโยมครอบครัวจันนาคญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ศรัทธาต่อหลวงปู่พระมหาทองพูนเขมเปโม แล้วก็ได้มาสักการะได้มาในพิธีบำเพ็ญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็ขอบุญกุศลที่เราทุกท่านตั้งจิตตั้งใจด้วยดีนี้ก่อเป็นพลังบุญเป็นพลังบารมี ดลดวงวิญญาณของหลวงปู่พระมหาทองพูนเขมเปโมไปสู่ภพภูมิที่ สะอาดสว่างสงบสุดท้ายสู่พระนิพพานและขอบุญกุศลนี้จงเป็น คุณงามความดีเป็นบารมีเป็นปฏิพรย้อนไปหาท่านเจ้าภาพตลอดถึงญาติโยมทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเจริญในความดีตลอดกาลนานขอเจริญพร
สาธุ บุญกุศลคนให้ทาน